ชมครับมาช่วงถึง C-site Focus พิกัดข่าวนะครับเครือข่ายสื่อพลเมืองก็ชวนติดตามวิธีการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลสนามนะครับทำกิจกรรมสร้างความสุขแล้วก็คลายเครียดให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไหนฮะคุณแม่พองครับ
ค่ะสงขลานะคะกิจกรรมนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วยกิจกรรมสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้หลายคนต้องรักษาตัวรักษาระยะห่างเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามหลายๆแห่งนะคะทีนี้เวลาไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยแน่นอนความที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นชินแล้วก็ประกอบกับภาวะของโรคด้วยอาจจะมีความเครียดค่ะความกังวลนอนไม่หลับนะคะดังนั้นการดูแลสุขภาพใจตรงนี้แหละสำคัญมีการปักหมุดรายงานภาพกิจกรรมดูแลสุขภาพใจแต่ว่าเป็นกิจกรรมออนไลน์นะคะ ภาพนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่กลุ่มอาสาสร้างสุขภาคใต้นะคะเขาร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเขาจัดกิจกรรมนะคะสันทนาการสร้างสุขเนี่ยชื่อกิจกรรมนะคะสันทนาการสร้างสุขผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้มีโอกาสอยู่ในโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยค่ะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมอหาดใหญ่แล้วรูปแบบอย่างที่เกริ่นไปเป็นคลิปออนไลน์ให้ผู้ป่วยสามารถที่จะดูได้ผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตของตัวเองนะคะคุณอูบัยดิละมีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ข้างหลังนี่เป็นกิจกรรมสันทนาการจากคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างหลังเนี่ย จะเป็นบรรยากาศการจัดกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ ยืดยกบิดเป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆที่อาสาสมัครร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลทำเป็นตัวอย่างให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามได้รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ และออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเพื่อผ่อนคลายความเครียด
ผู้ที่เข้ามากักตัวที่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแค่บริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะเครียดหรือภาวะแบบรู้สึกเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมที่เราเอามานำมาใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมสันทนาการ แล้วก็เป็นแบบความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาตะวันออกที่มาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเช่น
การจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งจะออกแบบจากความต้องการของผู้ป่วยเป็นหลัก พร้อมทั้งอาสาสมัครยังได้ช่วยกันจัดทำคลิปวิดีโอสั้นๆ แนะนำวิธีการบริหารแบบง่ายๆ เพื่อให้ผู้ป่วยเปิดดูและทำตามได้
เพราะฉะนั้นพอเรามีเกมที่เราทำร่วมกับคณะพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยก็จะบอกว่าเออได้ได้สนุกได้เครียด เพราะว่าอยู่คนเดียวก็เหงาจะสรรหาเกมที่มัน แตกต่างกันไปเรื่อยๆ มาให้ให้ผู้ป่วยได้เล่นเพื่อเพื่อกระตุ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย
ได้มีการจัดหมุนเวียนอาจารย์มาเพื่อที่จะมาให้เหมือนเป็นให้ความรู้ทางด้านความรู้นะคะ สาระความรู้ แล้วก็เวลาเรามาทำกิจกรรมทุกวันเนี่ยก็จะประเมินทุกวันว่าเขาอยากได้สาระอะไรอะค่ะ เหมือนวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ว่าหลังจากที่เขาจะต้องกลับไปอยู่บ้าน เขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่คนไข้ที่นี่เนี่ยมีความต้องการอยากจะรู้
กิจกรรมสันทนาการเหล่านี้จะจัดขึ้นทุกวันอังคารและวันอาทิตย์ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็หวังว่าจะช่วยให้ผู้ป่วยทุกคนมีจิตใจที่แข็งแรงได้เช่นกัน อุบัยดิละห์ หาแว เครือข่ายอาสาสร้างสุขภาคใต้ รายงาน
กิจกรรมรูปแบบนี้เขาจะจัดกิจกรรมกันไปจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายนะคะ เน้นให้ผู้ป่วยสนุกสนานแล้วก็กระตุ้นสมองประลองปัญญาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะสลับกันทำกิจกรรมระหว่างเหล่าอาสาสมัครสร้างสุขภาคใต้ แล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์มอหาดใหญ่นะคะ